หากคุณกำลังมองหาหูฟังฟังเพลงคุณภาพดีๆ แต่คุณไม่มีกระตังพอที่จะซื้อหูฟังแพงๆใส่ เราขอแนะนำหูฟังราคาถูกที่มีคุณภาพคับกะละมัง นั่นก็คือเจ้า KZ ZS 3 นั่นเอง คือบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เขาไม่ได้จ่ายครับ ไม่ได้ขายของครับ คือซื้อมาแล้วเสียงได้ชอบ แล้วก็อยากแนะนำต่ออยากรีวิวต่อ you know คือเขาไม่ได้จ่ายนะครับ เข้าใจกันนะ อย่ามาเม้นอีกนะว่าเขาจ่ายเขาไม่ได้จ่ายครับผมไม่ได้ขายของนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ผมขายนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เมลด้านล่างนะครับ ทุยโอเค เดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณต่างๆ ของเจ้าหูฟังนี้เลยนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม BRIGONZ นะครับผมและตอนนี้ก็อยู่กันในช่วง BRIGONZ Review นะครับผมและสิ่งที่ตั้งอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมนะครับ นั่นก็คือเจ้า KZ ZS 3 นะครับผมเป็นหูฟังที่ราคาถูกแต่เสียงเนี่ยไม่ถูกตามหูฟังเลยครับผมคุณภาพคับกระมังจริงๆนะครับหูฟังตัวนี้ ซึ่ง รีวิวตัวนี้นะครับก็จะใช้ข้อมูลบางส่วนจากเว็บไซต์ 425 Degree นะครับผมเป็นข้อมูลบางส่วนนะครับเกี่ยวกับหูฟังที่ผมยังรู้ไม่ลึกมากนะครับผมก็เราไปดูของส่วนของตัวแบรนด์ก่อนนะครับผมแบรนด์ของหูฟังนะครับก็คือชื่อแบรนด์นะครับคือ KZ นะครับผมเดิมทีเนี่ยตัวแบรนด์นี้นะครับเป็นโรงงานผลิตหูฟังให้แบรนด์อื่นๆนะครับก็จะผลิตพวกสายแล้วก็พวกหูฟังให้ตัวแบรนด์ของคนอื่นนะครับผมแล้วก็เนื่องจาก KZ เนี่ยเป็นโรงงานผลิตหูฟังและอะไหล่ต่างๆของหูฟังเนี่ยจึงสามารถผลิตหูฟังคุณภาพดีๆเองได้นะครับในราคาที่ไม่แพงมากๆนะครับผมซึ่งตัว KZ ZS 3 นะครับเป็นที่นิยมในต่างประเทศมากนะครับจนติดอันดับ 3 จากหมวด Most Popular นะครับของเว็บไซต์ Head-Fi นะครับเป็นเว็บไซต์ยอดนิยมของคนเล่นหูฟังนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าตัวหูฟังกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตัวฟังนี้นะครับก็จะมีกล่องมาเป็นแพ็กเกจที่สวยงามนะครับ เป็นรูปหูฟังที่อยู่ด้านในเป็นองค์ประกอบด้านในนะครับผมแล้วก็กล่องนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามมากเลยนะครับผมเมื่อเปิดกล่องเข้ามานะครับผมคุณก็จะเห็นอุปกรณ์ภายในกล่องนะสิ่งแรกที่คุณจะเห็นเลยก็คือเจ้าหูฟัง KZ ZS 3 นะครับทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับแล้วก็ตามมานะครับเปิดมาข้างในคุณก็จะเห็นสายหูฟังแบบMemory Wire นะครับพร้อมกับตัวไมค์นะครับมันจะมี 2 รุ่นนะเป็นรุ่นไม่มีไมค์กับรุ่นมีไมค์นะครับผมพอลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะมีตัวจุกหูฟังซิลิโคนนะครับ3 ขนาดด้วยกันนะครับจาก ขนาดของตัวหูฟังแล้วก็ที่แถมมาอีก 2 คู่นะครับผม ซึ่งไม่ว่าคุณจะหูเล็กหูใหญ่ หูบานหูอะไรคุณก็สามารถเลือก ซิลิโคนตามช่องหูของคุณได้เลยนะครับผม และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่แถมมาในกล่องนั่นก็คือคู่มือกระดาษนะครับ ที่จะบอกว่าตัวไมค์เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เจาะลึกลืมอ่านมานะครับผมก็ ไว้ไปดูเอาเองนะถ้าคุณซื้อต่อไปนะครับ เราไปดูส่วนของวัสดุของหูฟังนะครับผม ตัว body หูฟังนะครับทำจากเรซินแข็งสีดำเงานะครับผม ส่วนตัวสายนะครับเป็นสาย OFC นะครับคือสายทองแดงปราศจากออกซิเจนนะครับทำให้การส่งสัญญาณเสียง ดีกว่าสายแบบปกตินะครับ แล้วก็หุ้มด้วยซิลิโคนด้านนอกด้วยนะครับผม ส่วนตัว Control Talk นะครับหรือไมค์ที่เป็นปุ่ม Control ก็จะเป็นพลาสติกแข็งจุหูฟังก็เป็นส่วนของซิลิโคนนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูส่วนของขนาดและน้ำหนักนะครับผม ขนาดนะครับความกว้างอยู่ที่ 25 นะครับ ความยาวอยู่ที่ 27 แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 20 นะฮะ ส่วนนี้นะครับนับเป็นมิลลิเมตรนะครับผมเป็น 25 มิล 27 มิล 20 มิล อะไรประมาณนี้นะฮะ ความยาวของสายนะครับโดยรวมนะครับเป็น 1.6 เมตรนะครับผม ส่วนของตัว Control Talk นะมีความกว้างอยู่ที่ 23 มิลลิเมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ 7 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 3 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ส่วนตัวน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่ 15 กรัมนั่นเองนะครับ ส่วนขนาดพวกนี้นะครับก็ได้ความอนุเคราะห์จากเว็บไซต์ 425 ดีกรีนะครับ ขอบคุณข้อมูลเบื้องต้นนี้ด้วยนะครับ เราไปดูของส่วนดีไซน์นะครับ รูปทรงของหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ in ear monitor นะครับ แบบนักทำเพลงมืออาชีพใส่ง่ายสบายหู แล้วก็ ถูกออกแบบให้ตามสรีระของใบหูเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ช่วยกันเสียง ภายนอกได้ดีด้วยนะครับ ตัวหูฟังนะครับจะมีส่วนบนหูฟังนะครับจะเป็นตัวอักษรระบุไว้แล้วนะครับ ว่าข้างไหนข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษแบบ left right อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งความพิเศษของหูฟังตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหูฟังที่แยกกับสายนะครับผม ซึ่งตัวสายเนี่ยสามารถ ถอดออกจากหูฟังได้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปได้นะครับผม แล้วก็ตัวสายเนี่ยมี memory wire นะครับ ใช้ในการคล้องหูนะครับ เป็นคล้ายๆตัวหุ้มของสายอีกทีนะครับ สามารถดัดสายได้ให้คล้องกับหูของเรานะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีเลยจริงๆ หัวแจ็คของสายนะครับ ก็จะเป็นหัวแจ็คแนวตัว L นะครับ ซึ่งตัว L แบบนี้นะครับ มันง่ายต่อการเสียบกับสมาร์ทโฟนนะครับ เพราะว่าปกติสายส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแนวตัว I ใช่ไหมครับ จะเป็นแนวตัว I ใช่ไหมจะเป็นแนวตรง นั่นก็คือเวลาเราเบี่ยงสายไปมาเนี่ยมันอาจจะหลุดหรือขาดได้นะครับผม แต่ว่าเจ้าสายตัว L เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวไมค์ของหูฟังตัวนี้นะครับ เป็นตัวไมค์ที่มีขนาดที่กำลังพอดี แล้วก็ปุ่มกดแข็งแรงด้วยนะครับ ซึ่งคลิปที่อัดอยู่นี้เราก็ใช้ไมค์ของเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยแหละครับในการอัดเสียงนะครับผม ซึ่งหูฟังตัวนี้นะครับ driver ของหูฟังเนี่ยมีแค่ driver เดียวนะครับ แต่ตัวหูฟังเนี่ยจะมีท่อต่อจาก ต่อออกมาจากหูฟังนะครับทำให้เสียงของหูฟังเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวสายของหูฟังนะเป็นสายหูฟังแบบรุ่นใหม่นะเป็น OFC นะครับซึ่งแต่ละข้างมีสายทองแดงถึง 40 แกนนะครับทำให้คุณภาพเสียงที่ส่งมาตามสายค่อนข้างจะมีคุณภาพเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเราดูตัวหูฟังแล้วก็สเปคเบื้องต้นมาแล้วนะครับผมเราจะไปดู ข้อมูลทั่วไปของหูฟังตัวนี้นะครับผมชนิดของ driver นะครับจะเป็น Dynamic Driver นะครับขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับความไวต่อเสียงนะครับจะมีความไวอยู่ที่ 106 เดซิเบลนะครับผมซึ่งความต้านทานนะครับอยู่ที่ 18 โอห์มนะครับผมสัญลักษณ์ตัวนี้น่าจะอ่านว่าโอห์มนะผมไปลองหาดูว่าเขาบอกว่าอ่านว่าโอห์มนะครับแล้วก็ช่วงความถี่เสียงที่รองรับนะครับอยู่ที่ 20 ถึง 45,000 เฮิรตซ์นะครับผมเอาละครับนี่ก็คือสเปคคร่าวๆของหูฟังตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงตัวเสียงละกันนะครับผมซึ่งเรื่องเสียงเนี่ยถ้าคุณจะคิดว่าผมเวอร์ไปก็ได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเล่นหูฟังนะครับเป็นคนที่ไม่เล่นหูฟังแต่จะหยิบหูฟังมาฟังแทนนะครับเพราะเล่นมันก็ไม่ได้อะไรทุย นะครับซึ่งเสียงเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแนว EDM ครับซึ่งเพลงแนว EDM เนี่ยต้องการหูฟังที่ใช้เบสเยอะๆนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีครับฟังเพลงเสียงใสกิ้งนะฮะแล้วก็เครื่องดนตรีเนี่ยได้ยินครบแทบทุกอันเลยนะครับผมมีพูดเวอร์ไปบอกว่าก็ ไม่เวอร์นะครับผมไม่ใช่คนเล่นหูฟังนะครับแล้วผมก็แยกเสียงไม่ค่อยออกด้วยนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างดีนะครับผมฟังครั้งแรกก็รู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเสียงที่สุดยอดเลยนะแล้วก็ผมลองทดสอบกับแอปพลิเคชัน Juke Music นะครับผมซึ่งได้ลอง แชร์เพลงแล้วก็ สมัครเป็น VIP แล้วก็ฟังเพลงแบบไฮไฟแบบว่าฟังเพลงแบบคุณภาพสูงสุดนะครับก็รู้สึกว่าได้เสียงที่ครบถ้วนและก็ ดีด้วยนะครับเอาละครับนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดนะฮะถ้าจะให้คะแนนหูฟังตัวนี้เนี่ยคือหูฟังมันก็ราคาถูกแต่ว่ามีซึ่งราคาเนี่ยมันเว็บขายข้างนอกน่าจะประมาณ600นะครับแต่ผมสั่งจาก Lazada ก็ประมาณ300กว่าบาทนะครับ369บาทนะครับผมสำหรับในราคาแบบนี้เสียงแบบนี้นี่ก็ถือว่า ดีงามนะครับผมให้อยู่ที่ 8.5 ต่อ 10 คะแนนนะครับตัดคะแนนตรงไหนก็คือ ผมไม่ชอบหูฟังแนว in-ear นะครับคนอื่นอาจจะชอบก็ได้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันอึดอัดครับ มันค่อนข้างหูผมมันค่อนข้างไม่ถูกกับซิลิโคนเท่าไหร่ครับก็เลยหักเรื่องนี้ไปหน่อยนะครับ กับเวลาแบบหูฟังเนี่ยเวลาจับสัมผัสเนี่ยมันจะแยกออกยากมากครับว่าทางไหนมันทางซ้ายหรือทางขวานะครับผมก็เวลาอยู่ในที่มืดก็จะหยิบจับยากหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้ 8.5 จาก 10 คะแนนนะครับผมเอาละครับนี่ก็คือหูฟังที่คนงบน้อยต้องมีประดับไว้ที่บ้านนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงแล้วก็เล่นหูฟังนะควรจะมีเก็บไว้สักอันนะครับผมก็เขาไม่ได้จ่ายนะ <laughs> บอกไว้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับก็อย่าลืมติดตามช่อง BRIGONZ ต่อไปนะครับผม มีของอะไรเข้ามาดีๆ ผมก็จะลองจับมารีวิวนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เจอกันนะครับคลิปเก่าๆอยู่ทางด้านขวานะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่มาสคอตทางด้านซ้ายด้วยนะครับผม เจอกันนะครับ นี่ขนาดหนีมาอัดกลางคืนเลยนะ บางเวลารถมันยังวิ่งหน้าบ้านอยู่เลย โอ้